ชิ้นมันใหญ่ไปปะไม่หรอกเดี๋ยวมันก็หดปะ
คุย แล้วคุยกับใคร อืม
อร่อย
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Loverrukk นะคะ วันนี้เรามีอะไรพิเศษแบบมากๆ เพราะว่าที่เคยสัญญาไว้อะว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละ นั่นก็คือชิม่อน เย้ วันนี้นะคะอย่างที่ชิม่อนเคยพูดไว้ว่าต่างจังหวัดใช่ไหมวันนี้เราจะไม่เที่ยวในกรุงเทพเพราะว่าวันนี้เราจะไปสวนผึ้งไปตั้งแคมป์ชุดพร้อมมาก แต่ว่าออกไปข้างนอกเราก็ต้องเจอแดดแบบ ต้องเจอแดดอยู่แล้วแบบแสงต่างๆอะไรเงี้ยแต่เลิฟไม่กลัวเพราะเลิฟมีตัวช่วยนั่นก็คือ นี่ครับผมน้องก็คือ VIDA Collagen Q สิบ นะคะ เป็นคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นที่มีสารสกัดจากผลไม้ถึง สิบสี่ ชนิดเลย มันช่วยให้ผิวกระจ่างใส ผิวชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเลิฟเป็นคนที่มีถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเยอะมาก เลิฟก็เลยไปลองนะคะ VIDA Collagen Q สิบ เป็นคอลลาเจนที่แบบดังมากๆในเซเว่นแล้วก็แบบคนรีวิวเยอะมาก ปี สองพันสิบเก้า เขาได้รางวัลขายดีอันดับหนึ่งใน Watsons ด้วย ปกติเราจะกินก่อนนอน สอง เม็ดแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกผิวแห้งก็เลย จะขอกินตอนเช้าอีก สอง เม็ดด้วยเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือขอจัดก่อนเดินทาง สอง เม็ดนะคะ
While we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
พอเลิฟกินแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออผิวมันดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดทนด้วยอันนี้คือดีมากๆ ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานแบบเม็ดนะคะ ก็ทานเป็น VIDA Collagen C and E ได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบชงดื่ม มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยยับยั้งความเสื่อมของเซลล์ด้วย แล้วก็ป้องกันผิวจากแสงแดด แล้วก็แสงแบบจากหน้าจอคอมจากโทรศัพท์อะไรแบบนี้เลิฟกินแล้วเลิฟก็รู้สึกว่ามั่นใจมากกับการไปแคมป์วันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาอันควรที่ชิม่อนมันน่าจะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวเราลงไปหาชิม่อนกันเลย เย้ รอนานไหมจ๊ะเพื่อน
ตอนนี้ผมรอนานแล้วอะอยากจะไปมากเลยอะ
รู้ไหมเนี่ยว่าจะไปไหนกัน
ไม่รู้ รู้แค่ว่าจะไปเขา
ไม่ใช่เขา
อ้าว
มันคือแบบ camping ที่ริมทารา camping วันนี้นะคะ เราจะพาชิม่อนไปที่ริมทารา camping ที่ราชบุรีสวนผึ้ง
โอ้
เอ
ไม่รู้จักครับผม
อ
แต่ก็อยากจะลองไปดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ
วันนี้ฉันจะพาเธอไป camping ทำอาหารแบบ ก่อกองไฟเดินอะไรอย่างนี้
ต้องก่อกองไฟด้วยเหรอ
เออ จะให้แกแบบขูดหินแล้วก็แบบ
โอ้
เออ
วันนี้ไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย โอ้โหมานั่งท้องหินขนาดนั้นบ้าเหรอเธอ
มาพร้อมบ้าง
พร้อมมากเลยครับผมตอนนี้
พร้อมเถอะ ไปค่ะ
ไปไหน
ไปไปราชบุรีไง
ชื่อว่าอะไร
ราชบุรี
ชื่อชื่อ
อ๋อ
ชื่อแคมป์
อ๋อ
ชื่อแคมป์
ริมทารา camping
โอเค
โอเค
ไป เราไปเลยดีกว่า
ไปค่ะไป
let's go
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters. Dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still like. Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters. Dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still like. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่
หุย เอาถ่ายกันแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยถ่ายกันแล้วเออตอนนี้เราอยู่กันที่ริมทารานะคะสวนผึ้งราชบุรีครับผม
อ๋อ
Look out, here she comes.
เป็นแคมป์เหมือนแบบเป็น camping ให้มาตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเคยมาปะ
ครับ ไม่เคยครับ ไม่เคยแคมป์ครับ
ไม่เคยแคมป์
เคยแต่แบบขึ้นเขาที่มันเป็นบ้านพักหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้แต่ไม่เคยมาตั้งแคมป์หรืออะไรอย่างนี้เลยฮะ
อ่า ปกติชอบอะไรแบบป่าทะเลภูเขาน้ำตก
ชอบเลิฟได้ปะชอบเลิฟได้ปะเฮ้ย
อ่า
เอ้ยบ้าบอไปแล้ว
บ้าบอหนึ่ง
ก็เธอมีคนใหม่เราก็เป็นคนเก่าแล้วไง
เอ้ย
หลอนบอกแล้ววันนี้หลอนบอกแล้ว
อ่ะวันนี้มา camping อะไรเงี้ยจะอินปะบาร์บีคิวก่อไฟเผามัน
อินจริงๆคือแบบตั้งแต่เดินลงมาเมื่อกี้โคตรดีเลย
เออบรรยากาศดี
คือบรรยากาศดีมากตั้งวิวตั้งแต่วิวข้างทางแล้วเว้ย
ก็คือมาถึงแล้วก็แบบ
คือ
ไปเดิน
สุดสุดยอดอะดีมาก
ขึ้นมาชิมอนก็ชวนถอดรองเท้าเดินเลยให้แบบ feel
ใช่เพราะว่า
มันได้ feel
เป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเวลาที่มาถึงแบบก็แบบเราจะอยากเล่นน้ำหรือว่าอยากแบบพักผ่อนให้เต็มที่ไปเลยไง
อ่า วันนี้ฉันตามใจเธอเพราะว่าครั้งที่แล้วเธอบอกว่าเธออยากมาต่างจังหวัด
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้มาทำอาหารด้วย
ใช่ครับ
เธอทำให้ฉันกินฉันจะนั่งรอ
ใช่ครับเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ครับผมวันนี้เนี่ยเลิฟจะทำอาหารให้ชิม่อนกิน
อ่ะ ไม่ทำด้วยกัน
Together
together yeah
โอเคครับผมได้สบายมากซึ่งเมนูวันนี้ของเราคืออะไร
โอเค บาร์บีคิวแล้วก็มันเผาครับผมแต่ชิมอนเป็นคนก่อไฟ
มันจะยากอะไรอะปกติเวลาไปเที่ยวก็ทำหน้าที่ก่อไฟ
อ่า
ที่เหลือไม่ทำเลย
เราไปทำกันเลยปะชิมอน
ไม่อันดับแรกคือชิม่อนต้องไปก่อไฟก่อนไป
โอเคปะ
ถ่านไฟเก่ามันร้อน
เอ้ย
รอบันรื้อฟื้น
รอเหมือนกัน
เอ้ยรออะไร
ร้อยเตาต่อไอ้เนี่ย
เอาละครับผมอันนี้ก็คือครัวของเชฟ เชฟเลิฟ
เชฟเลิฟ อ่ะไฟไม่ติด แล้วเพราะว่าต้องอย่างเงี้ย
เราจะให้สมาธิกับเลิฟในการทำ
อุ้ย
บอกแล้ว เปิดมาปุ๊บแปะ
I've been feeling so small.
ชิ้นมันใหญ่ไปปะไม่หรอกเดี๋ยวมันก็หดปะ
คุย <laughs> เลิฟเบื่อใคร เอาละครับผมนี่ก็คือเป็นวิธีการทำบาร์บีคิวในฉบับของเลิฟเองนะฮะไม่รู้ว่า
เริ่มจาก ที่ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาทำมายังไงแต่นี่คือสไตล์ของเลิฟได้โปรด
อร่อยมาก
อย่าว่าน้องครับ
ไม่มันอร่อย
รู้ได้ไงว่าอร่อยยังไม่ได้กิน ฮะ
เป็นคนมีเซนส์
Be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
อันไหนคือบาร์บีคิวครับผมใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้เลขหนึ่ง <laughs> อันนี้เลขสองว่าอันไหนคือบาร์บีคิวไม่ไม่บอกจะไม่บอกว่าอันไหนคือของเลิฟ
ไม่แต่ดูอันเนี้ย ไม่แต่ดูนะอันนี้มันมันมีหลายสีไงอันนี้ไม่ใช่สีแดงอันนี้เรามีตัดด้วยสีเขียวเข้าใจปะ
เอ อดูเออนี่หมุนนะหมุนหมุนแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว
อร่อย
อืม
อร่อย
เฮ้ย เฮ้ยสเต็กป่ะสเต็กป่ะแล้วก็แบบเอาปะล่ะแบบรอรอแป๊บนึงหมักหมักหมัก
เอาปะล่ะได้
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เออ
เอาจริงเหรอ อ่ะใครอ่ะใครใครจะเล่นยังไงอ่ะใครอ่ะใครใครจะเล่นยังไง
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters.
อ่าอ่า
Dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still love. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends.
เธอถ้าเราสองคนไปตั้งแคมป์อย่างเงี้ยเธอว่ารอดปะ
อืม
ตั้งกันเองโดยที่ไม่มีพี่ทีมงานเลย
อาจจะรอดถ้าเกิดแบบถึงแปดโมงเช้าได้แบบเสร็จประมาณสี่โมงอะไรเงี้ย
ฮะ
ไม่มัน มันใช้เวลาไง
มันใช้เวลาเคยอ่ะเคยกางเต็นท์เปล่า
เคยตอนป หก
โหเท่ากันเลยวะเออใช่ปหก
ใช่แต่ว่าอันนั้นคือเหมือนกับทำไม่ได้แต่ก็แบบมีแบบพี่เหมือนกับไปยุวกาชาดแล้วเขาก็แบบช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดตั้งไม่ผ่านก็คือแบบจะไปอีกด่านหนึ่งไม่ได้อะไรเงี้ย
มหกหรือมมต้นนะ อืม อ๋อ
แต่สุดท้ายเขาก็มีคนทำให้
ใช่ก็เลยผ่าน
ใช่แล้ว
All night long, yeah. We dance with our razor tongues and all day long, yeah. We reset under burning.
หน้าตาดีเดิม
ยังไม่ได้ส่งเลยเลิฟ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ทำบาร์บีคิวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แอบมีสเต็กเบาๆหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่ครับ
Away, love for a day, replay. We don't care about what they say, and I go on.
อุ้ยมีความแบบว่าสไลด์ เฉียงๆ
อืมเอานะหนึ่งสองสาม
อืม
เฮ้ย อย่างน้อยมันก็สุกไปแล้วหนึ่ง
อร่อย ซุปอุ่น
ภูมิใจไหมชิมอน
อร่อยมาก
ๆอืม
อืม
อืมอืม
อร่อยนะ
ฝีมือเชฟเลิฟ เคยเคยคิดไหมว่าจะได้มานั่ง camping อะไรแบบเนี้ยกับฉัน
อ๋อถ้ากับเธอไม่เคยคิดเลย เพราะถ้าแบบสมมติว่าเป็นเธอใช่ป่ะก็จะคิดว่าเอ้ยไปคาเฟ่หรือว่าแบบ
ไปคาเฟ่ถ่ายรูป
ไปเออถ่ายลงถ่ายรูปอะไรที่มันแบบเป็น minimal style มากกว่านี้
อืม วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยที่มาร่วมช่องอีกครั้งหน้าอยากมาไหม
ครับ ก็ถ้าชวนมาอีกก็มาครับ มาได้หมดเลยครับ
น่ารักที่สุด
She's the one I'm thinking of. Hey, the only one I'm thinking of. Hey, she's everything I'm dreaming of. Hey, the one that I can live without. Mm.
วันนี้เราเข้าป่าตั้งแต่มีแดดจ้าๆจนถึงแดดหมดแล้วเนี่ยเธอก็ยังผิวดูเปล่งปลั่งสว่างสดใสอยู่เลยนะเนี่ยใช้อะไรปะเนี่ย
แน่นอนเพราะว่าเมื่อเช้าฉันกิน VIDA Collagen Q สิบ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นยังไงสิ
คือมันจะช่วยแบบว่าทำให้ผิวกระจ่างใส
อ่ะ
ทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วแบบยิ่งช่วงเนี้ยกำลังจะเข้าหน้าหนาว
อ่ะ เออ
อากาศเปลี่ยนผิวก็เปลี่ยนอีก
อืม อืมผิวจะแห้งผิวแตกฮะอืม
เออฉันก็เลย ใช่ ฉันก็เลยกินมา สนใจไหม
อืมสนใจหาซื้อที่ไหนบ้างเนี่ยวะ
VIDA Collagen Q สิบ นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Boots Watsons ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทเอง เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปก็ไปหาซื้อตามกันได้ครับผม วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินต่อแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กด
แชร์แล้วก็กด
แล้วก็กด
กระดิ่งด้วยนะครับผมให้กับช่อง
กระดิ่งค่ะ Loverrukk Channel ค่ะ
ให้ยอให้ยอให้ยอ
เออชิม่อนมีผลงานเยอะมากไหน ลองฝากสิ
ฝากรถโรงเรียน School Ranger แล้วกันฮะแล้วก็ปีหน้าอาจจะมีซีรีส์มา on air เรื่องหนึ่งแต่เป็นความลับอยู่อันนี้ไม่บอก
ว้าว
แต่
อ่า
ใช่ใช่เราติดตามดูนะครับผมประมาณต้นปีต้นปีอาจจะได้เจอกัน
วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ครับผมแล้วคลิปหน้าจะไปไหนนะครับก็เม้นไว้เม้นไว้ก็ได้
เจอกันครับ ใช่
So weird, got no choice.